สวัสดีครับพี่เตอร์
สวัสดีครับพี่ช้าง
และสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านฮะ
ครับผม
ก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สโตร์ลำโพงออนไลน์ .com
AppAccThai.com
อ่าร้าน
อ่าอ่านย้ำๆเน้นๆครับ
ค้าออนไลน์ ขายลำโพงบลูทูธหูฟังบลูทูธแล้วก็อุปกรณ์เกี่ยวกับพวกหูฟังด้วยนะแล้วก็เครื่อง
อ่าพวก
soundbar เครื่องเสียง
อ่าพวก
ฮะ
สำหรับฟังเพลงนะอุปกรณ์สำหรับหูของท่านนะวันนี้มีอะไรมาเสนอพี่ช้างวันนี้
ก็แน่นอนครับ นี่คือลำโพงบลูทูธรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Dope
อ่าคนเคยกันอยู่แล้ว
เอาง่ายๆว่า อสูรร้ายตัวใหม่
นะฮะ
นะฮะ
ตัวนี้รุ่นรุ่นอะไรฮะตัวนี้
รุ่นว่า Beast
ฮะ
Dope Beast
ผงซักฟอก
ไม่ใช่ Beauty and the Beast ไง
ปีศาจ
อ่า
อ๋อปีศาจร้ายนะฮะ
ครับผม ฮะ
วันนี้ก็มาในเรียกว่าบึกบึนนะฮะ
ใช่ครับ ก็ต้องบอกว่ามาพร้อมพลังเสียงที่อ่าเรียกว่าเนื้อเนื้อเน้นๆเลยนะ
ก็
ยี่สิบห้า วัตต์ อาร์ เอส
อือหือไม่ธรรมดาเลยฮะ
ใช่ครับ ต้องบอกจริงเราฟังกันมาแล้ว
ครับ
แนวเสียงเนี่ยสำหรับคนที่ชอบอ่าเสียงคมชัดฉะฉานจะแจ้ง
ถูกต้องฮะแต่ว่าที่สำคัญฮะตัวนี้
ฮะ อะไรฮะ
เนื่องจาก driver ของมันนะฮะ
ฮะ
ค่อนข้างจะเพื่อรองรับกำลังวัตต์ที่มันสูง
อืม
มันต้อง burn ก่อนฮะ
อ่า
อ่าไม่ burn ไม่ได้เลยฮะตัวนี้
คือเอาง่ายๆครับว่าตัวนี้เนี่ย ถ้าซื้อไปนะ
ครับ
ก็ให้เวลาเขาสักอาทิตย์หนึ่ง
ถูกต้องฮะ
ครับเปิดแบบอ่า volume ประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ประมาณนั้นฮะ
นะฮะ burn ไปเรื่อยนะครับแล้วให้ท่านสังเกตดูว่าวันแรกที่ท่านได้ไปผ่านไปสักอาทิตย์หนึ่งเนี่ย
ใช่
น้ำเสียงจะเปลี่ยน
ถูกต้องฮะ
พูดง่ายๆว่า sound จะมีเอ่อ rhythm แบบความเต็มอิ่มของเนื้อเบสมากขึ้น
ใช่ครับ
นะฮะ
ตัวนี้เน้นย้ำเลยต้อง burn ฮะ
ต้อง burn นะครับ
อย่าเพิ่งตัดสินไปตอนแรก
ใช่
นะฮะ
นะฮะ ก็โอเคทีนี้
มาดูรายละเอียดกันเลย
มาพูดถึงรายละเอียดกันเลยว่า ไอ้เจ้าตัว Dope Beast เนี่ย มีอะไรบ้าง
ครับ นะอันนี้ก็เป็นกล่อง packing เขาฮะอันนี้ด้านหน้าก็ไม่มีอะไรเรียบง่ายฮะ
ฮะ ครับผม
อ่ายี่ห้อก็เหมือนเดิมมาโดปี้เราฮะโดบนั่นเองนะครับนี่เลยฮะสรรพคุณด้านหลังเขาก็จะบอกว่าคร่าวๆนะฮะ
ฮะ ครับผม นี่ครับ ฮะ
เดี๋ยวผมอธิบายละเอียดตอนตอนเราดูที่ตัวจริงแล้วกัน
ครับผม
แน่นอนคือรับโทรศัพท์ได้นะฮะมีฟังก์ชัน
ฮะ
เอ็น เอฟ ซีนะฮะ
ครับ
แล้วก็มีช่องเชื่อมต่อต่างๆที่สำคัญตรงนี้เลยฮะเป็น power bank นะฮะ
มีพูดง่ายๆเป็น power bank นะครับ ในตัวสำหรับชาร์จ
สมาร์ทโฟน
ตัวสมาร์ทโฟน เพราะว่าแบตเตอรี่ในตัวนั้นขนาดใหญ่ถึงหกพันหกร้อย
มามาเหลือเกิน
มิลลิแอมป์
ถูกต้องฮะ
มิลลิแอมมิลลิแอมนะตัวทีมิลลิแอมนะครับ
ใช่ครับฮะ
นะฮะ ไอ้ปุ่ม reset นี่ไม่ทำอะไรฮะ
ปุ่ม reset นี่คือไว้ตอนที่มัน hang อะไรเงี้ย
อ่า
อ่า บางจังหวะมัน hang นะฮะก็ไว้
ครับผม
reset ง่ายๆนะครับ
เอาเอาเป็นว่าให้เข้าใจตรงกันนะครับว่าช่อง ยู เอส บี ที่เห็นเนี่ย
ครับ
ไม่ใช่เสียบ thumb drive นะครับ
ใช่
เป็นช่องสำหรับชาร์จ
ฮะ
สมาร์ทโฟน
ฮะ แล้วก็ตัวนี้คือไม่มีช่องเสียบ micro เอส ดี card นะฮะ
อ่า
คือเล่นได้เฉพาะบลูทูธกับ สามจุดห้า
แต่ผมว่ามีอยู่จุดหนึ่งที่จะต้องโดนใจ
นะ อ่าแน่นอนฮะ
หลาย ๆท่านก็คือ
เอ ยู เอ็กซ์ out ฮะ
ปกปกติแล้วจะมีแค่ เอ ยูเอ็กซ์
in
in แต่ตัวนี้มี out ให้ด้วย
ครับนั่นก็หมายความว่าสามารถใช้ลำโพงตัวนี้เป็น
นะ
Bluetooth Receiver ได้นั่นเอง
ถูกต้องนะครับนะฮะอันนี้คือที่เพิ่มขึ้นมาให้นะครับ
นะ ครับตัวนี้ก็ชัดเจนเลยฮะตรงนี้รับประกันหนึ่งปี
หนึ่งปี warranty นะครับนะฮะ
ครับผม ฮะ
ก็ทีนี้ตัวบลูทูธเนี่ยเป็นเวอร์ชัน สี่จุดศูนย์
ครับผม
มีไมโครโฟนในตัวสำหรับรับโทรศัพท์
ใช่มี
ก็จริงๆแล้ว standard สเปคก็เหมือนกับลำโพงบลูทูธทั่วไป
ฮะ
นะฮะ
ก็ที่สำคัญอีกอย่างนะฮะก็คือตัวนี้ก็คือมันมีเรียกว่าลูกเล่น
ฮะ
อ่าก็คือมันจะมีเซ็นเซอร์จับกัน movement
movement
อ่าจับกันเคลื่อนไหวนะฮะ
ตัวนี้กันน้ำไหม
ตัวนี้ไม่กันน้ำฮะ
ไม่กันน้ำนะครับรุ่นนี้ไม่กันน้ำนะฮะ
ครับผม ฮะ
ครับผมครับ
มาดูกันเลยดีกว่า
ทีนี้มาแกะกันเลยว่าในกล่องเนี่ยมีอะไรมาให้บ้าง
ครับผม
นะครับ เปิดมาแล้วฮะแน่นอน
อ่า ตัวนี้ นี่เลยครับ
นี่ครับ ต้องบอกว่าหน้าตาดูดีทีเดียวนะฮะหล่อแล้วก็ดูเรียบหรูนะครับนะฮะ
อ่ะ ครับที่ให้มาก็จะมีคู่มือ คือก็เป็นภาษาอังกฤษนะฮะ
ฮะ
ก็มีสเปคต่างๆในนี้นะการใช้งาน และที่สำคัญตัวนี้เนื่องจากว่าแบตเตอรี่เขาเป็นแบบ หกพันหกร้อย มิลลิแอมป์นะฮะตัวชาร์จเขาให้มาเป็นแบบนี้นะฮะพี่ช้าง
ฮะ ยังไงฮะ โอ้โห
ฮะไม่ใช่แบบ ยู เอส บี นะฮะเนื่องจากมันกินกระแสเยอะนะฮะก็เลยต้องใช้ตัวชาร์จเป็นแบบ
ฮะ
wall charge เลยนะครับ
ก็คือเสียบปลั๊กไฟบ้านเลย
ใช่ นี่คือขนาด
นะครับ
สิบห้า โวลต์นะฮะ หนึ่งจุดห้า
ครับ
แอมป์เลย
นะฮะ
นะครับ
อุปกรณ์ที่ให้มามีอะไรอีกฮะ
แล้วก็มีสาย สามจุดห้า ครับ
นี่ครับ
แค่นี้ฮะ
เอาง่ายๆว่ามีสาย Audio สามจุดห้า ให้ แล้วก็ตัว
ครับผม
wall charge เลย
ใช่ฮะ
ฮะที่ด้านหลังขอดูด้านหลังหน่อยฮะ
สำรวจด้านหลังนะฮะ ด้านหลังก็จะมีจากฝั่งนี้มาฮะ
นี่ครับ ก็เหมือนกับที่ที่ที่กล่องเมื่อกี้นะฮะ
ใช่ ก็มี line in นะฮะ line in line out นะฮะแล้วก็ช่องสำหรับชาร์จไฟนะฮะตัวนี้เป็นแบบ
ฮะ ครับ ฮะ
power bank นะฮะสำหรับเสียบชาร์จสมาร์ทโฟนนะ
ครับ
ตัวนี้สำหรับปุ่ม reset ตัวนี้ hang ในบางจังหวะที่เราใช้งาน
ครับ
นะครับ ส่วนด้านบนนะฮะ
นี่ครับแผง control ข้างบนนะฮะ
ก็มีครบทุกปุ่มเลยนะครับ
ฮะ
ก็จะมีปุ่ม power นะ ปุ่ม pairing Bluetooth นะฮะ ปุ่มรับโทรศัพท์ forward reverse นะฮะ ปุ่มเล่นกระหยุดนะฮะ แล้วเพิ่มเสียงลดเสียง
ครับ
ตัวนี้ก็เป็นรูนี่เป็น
ไมโครโฟน
ตัวนี้เป็นไมโครโฟน ตัวนี้เป็นจุด
นะ เอ็น เอฟซี
เอ็น เอฟ ซี
นะครับ
ซึ่งตูตรงกลางจะมีตรงนี้ฮะ
อะไรฮะ
ตัวนี้คือเป็นลักษณะที่ว่ากรณีเราใช้กลางคืน
อ่า
อ่า ไม่รู้ว่าปุ่มไหนเป็นปุ่มไหน เราแค่ผ่านมือมา แล้ว
พูดง่ายๆว่ามีระบบไฟเลส อ่า เป็นแบบลักษณะเซ็นเซอร์
ใช่ถ้าเราจะจับว่ากดปุ่มไหนไฟก็สว่างขึ้นตามปุ่มต่างๆนะครับ
ครับ อ่า โอเคเลยนะ
นี่ก็เป็นลูกเล่นอย่างหนึ่ง
ครับผม
นะฮะ ส่วนด้านหน้าก็เรียบง่ายฮะ
นะ
ก็ยี่ห้อ Dope นะฮะ แล้วก็ตรงนี้ฮะ มันก็จะมีข้างในมันก็จะประกอบด้วยนะ เป็นลำโพง full length นะฮะ
ฮะ
ขนาด สองจุดห้า นิ้วสองตัว
สองจุดห้า นิ้วสองตัว
ใช่
อ่า
แล้วก็ตรงตรงกลางหน้าหลังจะเป็น Passive Radiator
อ่า
นะครับ นี่ก็ดูคร่าวๆ ส่วนด้านล่างนะ
ฮะ
บางท่านอาจจะแปลกใจอยู่ว่าคืออะไร อ่า ตัวนี้คือสามารถเป็นแท่นชาร์จ
เป็นแท่นชาร์จ
คือมีเหมือนตัว Soundlink Mini นะ จะมีแท่นชาร์จ
ใช่
แต่ตัวนี้คือมันมีมาแค่ตัวลำโพง
คือพูดง่ายๆว่ามี option นะครับในเรื่องของการชาร์จที่แบบว่า
ครับ
อ่ารองรับ อ่าแท่นชาร์จ
แท่นชาร์จแล้วกัน
แต่ว่าที่ตัวลำโพงจริงๆไม่ได้แถมมาให้
ครับผม
นะครับ แต่อนาคตจะมี
ฮะ
accessory ตัวนี้ขายหรือเปล่านั้นเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ฮะ
นะฮะ โทนสีมีแค่สีนี้สีเดียวนะครับ
ใช่ครับ
นะฮะ
ออกเทาดำนะฮะ
ใช่ก็ออกเป็นแบบสไตล์สีที่พูดง่ายว่าดูดีนะครับดูดีเลยแหละนะฮะ
ครับผม แล้วที่สำคัญตัวนี้ที่เอกลักษณ์อย่างหนึ่งฮะ
นะฮะ
สัมผัสได้ก็คือ น้ำหนักฮะ
ฮะ
หนักเอาเรื่องเหมือนกันนะฮะ
ครับผม
ตัวนี้หนักประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย กรัม
หนึ่งพันหนึ่งร้อย กรัม
ครับผมก็คือ
ประมาณหนึ่งจุดหนึ่ง กิโล
ถูกต้อง
นะครับ
นะฮะ เหตุผลที่มันหนักก็คือเวลาเปิดดังนะฮะ มันจะได้ไม่เดิน
อ่า ใช่
มันได้อยู่เฉยๆฮะ
อ่า
นะครับ แล้วก็ขนาด dimension เขานะฮะ เนี่ยผมวัดให้ดูแล้วกัน อ่า บางท่านก็อยากรู้ว่ากว้างยาวเท่าไหร่พกสะดวกไหมนะฮะ ยี่สิบเอ็ด เซนนะครับ
ยี่สิบเอ็ด เซน
ครับผม ความสูงนะฮะ แป๊บหนึ่งนะพี่ช้าง ตัวนี้สูงอยู่ที่ แปดจุดห้า เซน
แปดจุดห้า เซน
ครับ
แล้วก็ความลึก
ส่วน ความลึกไปด้านหลังฮะ ก็อยู่ที่ เจ็ด เซน
เจ็ด เซน
นะครับ
นะนะครับ ก็พูดง่ายๆว่าเป็นลำโพงสไตล์พกพานะฮะ
ครับผม
โอเค
ฮะ
นอกนั้นมีอะไรอีกฮะ ตัว body เป็น
ตัวนี้คือเป็น
พลาสติก แต่ว่า
ตัวนี้เป็นตะแกรงเหล็กนะฮะ
อ่า แต่ว่าตัวที่เป็น cover driver เป็นตะแกรงเหล็ก
ครับผม
นะครับ
ฮะ ทีนี้เราก็ต้องดูข้างในมันว่าสิ่งที่เขาให้มานั้น เป็นแบบไหนนะฮะ
ใช่
เพราะว่าเรามีหลายเซตนะ
นะฮะ อ่า
นี่เลยครับ
ทีนี้นี่ครับ มาดูข้างใน
อ่า ตัวนี้คือผมแกะไว้รอแล้ว
ไอตัวนี้ตัวแกะไปเรียบร้อยละ รอละ
ครับ เนื่องจากว่ามัน
จะได้ไม่เสียเวลา
ใช่ แกะยากด้วยฮะ
นะครับ นะฮะ
นะครับ
ครับ ส่วนประกอบข้างในนะฮะ ก็อ๋อที่เห็นก็คือแผง control หลักก็คือตัววงจรนั่นแหละนะครับ
ใช่ครับ ตัววงจรมันก็จะมีตัวพิเศษอีกตัวหนึ่งนะครับพี่ช้าง
ที่
ตัวนี้คือเขากำหนดกำลังวัตต์ไว้ที่
ฮะ
ยี่สิบห้า วัตต์ไอ
ยี่สิบห้า
เอ็ม เอส
วัตต์
ก็คือข้างละ สิบสองจุดห้า วัตต์นั่นเอง
ครับ
นะฮะ ตัวนี้แผงวงจรเขาก็แน่นอนก็คือเป็นแบบ เอฟ อาร์ โฟร์ อย่างดีนะฮะ แล้วก็จุดสำคัญที่เราจะสังเกตก็คือตรงชิปของภาคขยาย
ฮะ
อ่า ตัวนี้เป็นชิปของ Texas In Instrument นะฮะของ
อ่า <coughs> พูด
ที ไอ นั่นเองอ่าชิปเบอร์นี้ฮะ มันเป็นเบอร์ ที พี เอ สามหนึ่งหนึ่งแปด นะฮะ
ฮะ
ตัวนี้ตามสเปคเขาคือสามารถรองรับขับกำลังสูงสุดก็คือสองคูณสามสิบ วัตต์
หกสิบ
หกสิบ วัตต์อ่า
อ่า
ที่ถ้า bias ไฟมันให้ที่ ยี่สิบสี่ โวลต์
อืม
อ่า แต่ตัวนี้คือเขา bias ไฟไว้แค่ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง โวลต์นะฮะกำลังขับเขาก็จำกัดไว้แค่
อ่า
ยี่สิบห้า วัตต์
ฮะ
นะฮะ
เอาง่ายๆว่าชิปตัวนี้ก็เป็นตระกูลชิปคุณภาพดี
ใช่ฮะ
เกรดพรีเมียมเลยแหละ
ใช่ของ
นะฮะ
Texas Instruments นี่คือแบรนด์ดังทุกยี่ห้อฮะ เอาไปใช้แน่นอน
ใช่ ถูกต้อง
นะฮะ
ครับอันนี้ก็น่าสนใจตรงนี้แหละนะครับเพราะว่าในเรื่องของตัวชิปนะครับก็เป็นของดี
ครับผม ใช่ฮะ
นะฮะ
แล้วก็ชิปเซตของ Bluetooth ก็ของอย่างดีเลยนะฮะ
ฮะ
เบอร์นี้ก็คือเป็น Bluetooth สี่จุดศูนย์
ครับ
นะครับ อยู่ตรงนี้นะฮะ
นะฮะ
ตรงด้านบนนะก็เป็นปุ่มกดต่างๆ ตัวนี้คือเซนเซอร์ที่ผมบอกคือ movement sensor นะฮะ
อ่าลองเปิด power เปิดยังไงฮะ <coughs> ลองเปิดดิฮะ
แป๊บนึงนะฮะ อ่า นี่ฮะ power
อ่า
นะครับ
เนี่ยฮะรอสักพักครับ
นะรอให้มันดับแล้วกันนะ
เดี๋ยวพีเตอร์หยิบตัวนั้นมาเนี่ยฮะสมมติผ่านนี่มึงอ่าเนี่ยไฟจะขึ้นตรงช่องที่พีเตอร์พูดตอนแรก
นะ ครับ
พีเตอร์เอาตัวนั้นมาดูหน่อยฮะ
ก็คือช่องกลางเอง
นี่ช่องตรงนี้ครับที่พีเตอร์ชี้หน่อยฮะลงมาฮะเอาเอาลงมาหน่อยฮะ
ตรงนี้ ไม่เห็นใช่ไหม
อ่าเนี่ยช่องนั่นแหละครับนะฮะ
ตรงนี้ตรงนี้ฮะ อ่า สมมติว่าเราฟังเพลงไปนะฮะมันก็
อ่ามันดับ
มันก็จะดับไป เราก็ไม่รู้ว่าปุ่มไหนเป็นปุ่มไหนนะฮะ
ฮะ
รอให้มันดับอยู่ฮะ แล้วก็สมมติว่า
ทีนี้อ่าเวลากลางคืนเราก็ใช้มือ
เจ้ามือจับ อ่า
อ่าไฟจะโชว์ทีนี้มันก็ทำให้เราเห็นตัวสัญลักษณ์
ปุ่มต่างๆ
ว่าปุ่มไหนเป็นบูเป็น power เป็นเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ
ครับผมอ่า
อ่าอันนี้ก็เป็นลูกเล่นที่น่าสนใจสำหรับเวลากลางคืน
ครับผม
นะฮะโอเค
อ่า
ทีนี้นอกเหนือจากนี้ทีนี้มาดูหน้าตาของ driver ดีกว่า
ห้า
นี่ครับมาดูตัว driver เขาดีกว่า
สิ่งที่อยากโชว์ว่าสิ่งที่เขาให้มาเนี่ยเขาเคลมกำลังวัตต์มาที่ ยี่สิบห้า วัตต์เนี่ยเป็นยังไง
ใช่วัตต์แท้นะครับ
นะ ครับ ตัวนี้เป็น full length นะฮะ
ครับ
ขนาด สองจุดห้า นิ้วนะ สองตัว
ฮะ
นะฮะ ขอบนี่เป็นขอบ rubber ขอบยางนะ แล้วกรวยเป็นกรวยกระดาษ
ครับ
นะฮะ กรวยกระดาษ หมวก หมวกตัวนี้เป็นพลาสติกนะฮะ
ฮะ
หมวกลำโพงเป็นพลาสติก ตัวนี้ passive radiator นะฮะ
ครับ
อย่างแข็งแรงเลยนะฮะเป็นแผ่นเหล็กตรงกลาง
ฮะ
หน้าหลังนะครับ passive
นะครับ passive มีสองสองด้านด้านด้านหน้าด้านหลังนะครับนะฮะ
ใช่ แต่ที่สำคัญฮะ สิ่งที่เขาให้มา
นี่ นี่ฮะโอ้โหถอดออกมาซะ
ฮะ
มาดูแบตเตอรี่กัน
แบตเตอรี่เลยฮะ แหล่งพลังงาน ตัวนี้หาเปลี่ยนได้นะครับ ไซส์นี้มีตามพวก อาร์ ซี แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์
เอาง่ายๆเมื่อต้นคลิปเราบอกว่าแบตเตอรี่ทั้งหมด หกพันหกร้อย มิลลิแอม
ถูกต้องฮะ
มันเกิดจากการใช้แบตเตอรี่สามเซลล์
ใช่ คือเซลล์ละ
นะฮะ
สองพันสองร้อย มิลลิแอมป์ สามเซลล์
ฮะ
นะครับ ขนานกันนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นขนาด สิบเอ็ดจุดหนึ่ง โวลต์นะครับ
ครับ
นี่เบอร์เริ่มเลยนะฮะ
ฮะ
เป็นซีลในแพ็คเดียว แล้วอีกที่สำคัญจุดสังเกตอีกแบบหนึ่งฮะ
ฮะ
ตัวนี้ตัวลำโพงขนาด สองจุดห้า นิ้วนะฮะ สังเกตตูดแม่เหล็กฮะ
ฮะ
อ่าฝั่งนี้แล้วกัน แม่เหล็กขนาดใหญ่เป็น ferrite magnet นะฮะขนาดใหญ่เลยฮะนะครับสิ่งที่ว่าทำไมต้อง
ฮะ
burn ลำโพงก่อนนะพี่ช้าง
ครับ
คือไม่ใช่แค่ burn แค่ขอบนอกมันนะฮะ
ฮะ
ต้อง burn ขอบ spider ที่เป็นสีน้ำตาลด้านในเนี่ยฮะ ให้มันเข้าที่นะฮะที่ว่าป้องกันตัวเสียงลำโพงเสียงแตกอะไรเงี้ยเนื่องจากมันค่อนข้างแข็งเพราะว่าต้องรับกำลังวัตต์ของ
ฮะ
ตัวพลังงานที่ถูกส่งมา
ฮะ
กลายเป็นเสียงให้เราได้ยินนะคือต้อง
อืม
burn ตัวขอบ spider สีน้ำตาลด้านในเนี่ยให้มันนิ่มนะฮะพอมันนิ่มได้ที่ก็เบสก็มาตั้งแต่เปิดเบาๆแล้ว
ฮะ
นะฮะแล้วก็ตัวที่ ตูดแม่เหล็กตัวนี้นะที่ใหญ่ๆเนี่ยคือเป็นตัวช่วยถ่วงน้ำหนักให้ตัวลำโพงเวลาเปิดเสียงดังแล้วมันไม่ขยับ
ฮะ
อ่าแต่บางยี่ห้อนี่อาจจะมีเอาใส่เหล็กเข้าไปด้วยให้มันหนักแต่ตัวนี้ไม่ต้องฮะ
ฮะ
คือมันอยู่ที่ตัวลำโพงเลยอ่ะตัวนี้ก็ นึกว่าเป็น driver อย่างดีเลยนะดู
ก็ดูฮะ
แบบ long stroke เลยฮะ
โอ้โหเบลอเทอร์เลยฮะ
ครับผมฮะ
ก็ต้องบอกว่าอ่า
ของดีทั้งนั้นฮะอยู่ในนี้
ของดีที่บรรจุอยู่ข้างในนะครับ
ครับ ก็กล้ารับประกันถึงหนึ่งปีเต็ม
ใช่ครับนะฮะ
นะ แล้วก็แบตเตอรี่นี่คือใช้งานได้สิบสองชั่วโมงนะ
สิบสองชั่วโมงนะฮะ
ที่ความดัง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะอันนี้เราก็
ใช่ คำถามถามต่อหมดประกันแล้วแบตเตอรี่เสื่อม
ครับ ฮะ
แน่นอนถ้าดูอย่างนี้เปลี่ยนได้แน่ๆ
ครับหาที่เปลี่ยนหาช่างเปลี่ยนเองแล้วกันนะ
นะครับ ครับผม
ตัวนี้แค่เป็น
นะฮะ
guideline ให้นะครับ
ใช่นะครับ ก็อันนี้ก็คือส่วนประกอบภายในของเจ้า Dope Beast ที่อุดมไปด้วย ของดีที่อยู่ข้างใน
ครับผม
นะครับแน่นอนทีนี้มาพูดถึงตัว แนวเสียงอย่างที่ที่ที่บอกไปว่า
ฮะ
แนวเสียงเนี่ยเป็นแนวลักษณะ คมชัด ฉะฉานชัดเจนเนื้อร้องนี่ มีเอกลักษณ์นะฮะ
ฮะ
เบสนี่ต้องบอกว่า โอ้โห นุ่มแน่นเกินเกินขนาดตัวเอง
ใช่แล้วฮะแล้วก็ตัวนี้มาตอบสนองความถี่ที่ ตั้งแต่สิบ สี่สิบเฮิร์ตซ์ถึงสิบแปดกิโลเฮิรตซ์นะฮะตัวนี้
ฮะ ใช่ครับผม
ก็ถือว่าครอบคลุมความถี่ได้กว้างนะฮะ
นะฮะ
ครับผม
ก็ ทีนี้มาลองฟังกันดูดิฮะว่า น้ำเสียงเขาจะเป็นยังไง
ครับผม
ครับ
สักครู่นะ
Connected. Hello. Welcome back.
แป๊บหนึ่งนะครับผมเชื่อมต่อก่อนฮะ
Disconnected. Pairing.
ฮะ
Connected.
ลองฟังดูแล้วกันนะ
Hello. Welcome back.
บางช่วงบางตอนฮะ
ฮะ
เบสนี่ก็กระชับได้ใจจริงๆนะครับ
ครับ ก็ต้องบอกว่าเป็น ลำโพงบลูทูธที่เพิ่ง มาใหม่ๆนะครับ
ครับผม
ก็มีเอาไว้แล้วนะฮะเอาไว้จำหน่ายแล้วแหละนะครับก็ใกล้ๆช่วงปีใหม่ด้วย
ครับผม
นะครับสำหรับท่านที่อยากจะได้ลำโพงพกพานะ
นะ ของ ของขวัญของฝากนะฮะซื้อไปใช้เองไปปาร์ตี้อะไรเงี้ย
อ่าหรือว่า อ่าใช่
นะครับ
ก็แนะนำตัวนี้เลย
ราคาค่าตัวเท่าไหร่พี่ช้างตัวนี้
สองพันเก้าร้อย บาท นะครับจัดส่งทั่วประเทศ
นะ ครับผม
นะหรือจะมาทดลองฟังที่ช็อปเราก็ได้นะฮะ
ฮะยินดีเลยครับ
ครับผม
ฮะก็มาถูกช่วงถูกเวลาพอดี
ใช่
อ่า
นะฮะ
นะ
ก็ที่ช็อปเราก็มีหลายรุ่นนะลองมาเทียบเทียบกันดูได้เลย
ครับผม
นะฮะ
ฮะ
โอเค
วันนี้ก็ขอฝากน้องใหม่ไว้ด้วยแล้วกัน
ใช่
Dope Beast ฮะ
น่า Dope Beast ปีศาจร้ายตัวใหม่
ครับผม ครับผม
นะครับ
ฮะ
โอเควันนี้ต้องขอบคุณมากครับในการติดตามชมการรีวิวของเรา
ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ